จะเป็นอะไรพี่จ้า จ๋า พี่คุณรู้ ว่าพี่น่ะเป็นห่วง พี่คุณยอมรับว่าพี่คุณน่ะรักพี่แก้ว แต่พวกพี่ๆก็รู้ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าพี่แก้วน่ะเป็นคนดีนะจ๊ะ
พี่รู้ว่าไอ้แก้วน่ะมันเป็นคนดีแต่ว่าเองทุกวันนี้นะโตเป็นสาวเองอะไปหาไอ้แก้วทุกวันเลยชาวบ้านเขาช่องเขาจะติฉินนินทาได้พี่ก็เป็นห่วงเองนะ
พี่จ๋าพี่คุณรู้จ้ะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ที่สำคัญที่พี่คุณไปเนี่ยก็แค่เอากับข้าวน่ะไปฝากให้พี่แก้วเขาที่วัดเพราะตอนนี้น่ะพี่แก้วเขาเตรียมตัวจะบวชแล้วก็ท่องธรรมะอยู่ที่วัดและที่สำคัญไปก็ไปกันตั้งหลายคน
ใช่พี่
ไม่เคยอยู่กันสองต่อสองเลยนะ
พี่นั่นแหละตัวดีเลยยุน้องฉันเนี่ย
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะรับรองว่าพี่คุณน่ะจะไม่ทำให้เสียชื่ออย่างแน่นอน
เอาล่ะเอาล่ะเองอยากไปไหนก็ไปแต่ถ้าไปแล้วนะก็รีบกลับด้วยนะรู้เปล่า
จ้ะพี่เดี๋ยวฉันไปหาพี่แก้วแล้วจะรีบตามที่ตลาดก็แล้วกันนะจ๊ะ
นะรู้ไหม
จ้ะพี่ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วของที่เตรียมไว้น่ะเรียบร้อยหรือเปล่า อย่าลืมมาของทะเล มาขอ วอน น้ำเพชรมาขอ วอน น้ำเพชรมาขอ วอน
เรามากินเกี๊ยวกันต่อ กินเกี๊ยวกันให้ อร่อย ขอบคุณกำลังใจนะครับทุกคนเดี๋ยวนิวขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวถอดเก็บก่อนเราไปออกที่นู่นเลย หลังเลย หลัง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 
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
หลังไม่หนาวเลยครับ ไม่หนาวเลยร้อนมาก ไลฟ์ยาวได้ป่ะโห
เขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับขอบคุณด้านหน้าเวที
ขนาดนั้นเลยเหรอ เผื่อจะได้สัก 100 พวงใช่ไหม
ที่มีรางวัลให้กับนางเอก
เพราะตอนนี้เราได้ 75พวงแล้วเนี่ยไม่หนาวเลยนะ
ผู้นำทีมงานนะครับ
อากาศร้อนมากเลยครับพี่น้ำใช่ไหมพี่น้ำอากาศร้อนมากครับ
เจ้าของครีมกันแดดเตเมนีน้ำหน้าใส พี่น้องสนใจอยากใช้ก็ ติดต่อสอบถามได้สินค้าอยู่ทางฝั่งรถตู้นะครับพี่น้อง
วันนี้มีใครมาชมหน้าเวทีบ้าง
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับตอนนี้
อ๋องั้นอย่าไปให้ผมเลย จะได้อยู่ยาว
นางเอกของเรายังรับรางวัลอยู่
ๆไม่เอาไม่เอา
ด้านหน้าเวทีขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ
ไม่ต้องให้ครับนิวล้อเล่น แค่นี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ
คืนนี้รับไม่ออกทั้งคืนให้ได้ทั้งคืนเลยนะครับ
3 20 10พวง 20 พวงนี่ถือว่าเยอะสำหรับนิวแล้วนะ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ คุณสราวุธนะครับอนันติสุภาคุณบุญวดีนะครับสดใส ที่เป็นเจ้าภาพลิเกถวายกับเจ้าพ่อสุวรรณลอยล่อง
เดี๋ยวเราจะกินเตรียมกินข้าวแล้วเพราะว่าหิวมาก
พบกับ ดาวตลกน้องบาส ลูกท่าเรือ นี่ครับ ออกมาสงสัยจะเป็นพระเอกซะมั้งวันนี้นี่ และติดตามไปด้วย น้องปิ๊กจากบ้านสามบอ พระเอกพี่ชายน้องเฟรมน้องนนท์ทายาทน้องเอก ลูกแฝดทอง
กินข้าวอะไรกินข้าวอะไรดี
พร้อมด้วยน้องคนโปรดคุณปลื้ม
<laughs>
คุณปราบ
ลูกน้องเพียบเลย
น้องถูกต้น ขอบคุณเจ้าของโรงแรม สด คุณ คุณสานะครับ
อยากวิดพื้นอ่ะ
ที่เป็นเจ้าภาพลิเกในคืนนี้
เจอแข้งพันเลย มองช้านิดเดียวไม่เข้าวันทุกวัน
ฉันชื่อไอ้เกต
ได้ปะ
คนโก นิสัยชอบโก โวยวาย แม่ก็สมัคร รักมากมาย จะทำอะไร หนุนหลัง แต่ที่เกลียดชัง คือพี่ชายมันเหมือนไม่ใช่ พี่ชาย เว้นไปด่าว่า มันทุกวันใครจะเกลียดฉัน ก็ช่างแต่ถ้าใครมายุ่ง เดี๋ยวเรื่องใหญ่เกตเตือนเอาไว้ ระวัง ระวังตัวให้ดีนะอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเนี่ย เดี๋ยวรู้ เออ เด็กคนนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
ใช่
เนี่ยครับ
แต่ก็ดีแล้วไอ้ดิ ดูตัวเองแสดงใช่ครับดูตัวเองอยู่ เช็คคลิปเลยเหรอใช่ใช่กลัวออกมาไม่ดี
น่าจะเสียดายค่าทำผม 5,000เอาแค่ประมาณ
เออ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ เด็กคนนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า เป็นกำลังสำคัญของทีมงาน
เอาเว้ยมาเว้ย
รางวัลก่อน
โอ้
พึ่งไป ลูกไปรับรางวัลก่อนเด็กๆไปลูกไป
กิจกรรมบังสื่อบังอีกทุกคน
มาพี่ไปลูกไป ไป ขอบคุณนะไปเลยลูกไปเลยมา
ผมเต้นลงไหม
มาลูกได้เลยเอาเวลาสักครู่นะครับไปลูกไปเร็วลูกเร็วเร็วเร็วเข้าลูกลูกเร็วลูกเลย
สื่อบังอีก
ช้าลูก
เสาบัง
โอ้ย
โถเอ้ยชีวิต
ไวลูก
มา
เออเสาบังที่ตลอด
ครับผมลูก
คนสาวนะ
เลย
ออกหมดเลยครับเอาให้ข้างหลังออกด้วยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอเวนเฮ้ย
ไม่ก็มันไม่มี ชื่ออยู่แล้วดูดิ
เดี๋ยวคุณจะทาง
อ๋อมันจะข้างหน้าอย่างเดียว
พี่เขาไม่ค่อยได้ดูลิเกเขาบอกเดี๋ยวติดรางวัลเอง
ขอโทษครับ
พี่ขอบคุณครับ
พร้อมเลยนะทีนี้
ขอบคุณสาวน้อยนะ
หมอนผ้าห่มกะนอนหน้าโรงลิเกเลย
เออ เดี๋ยวขอโทษนะครับ
ไม่น่ากลัวไอ้เกียร์
พูดถึงเรื่องปูเสือแล้วกูก็มีเรื่องจะเล่าเมื่อเช้านี้
ทำไมอีกอะ
เมื่อเช้านี้ก็มาเย็นนี้คนด่าก็เรื่องเสือเกี้ยวไปหมดเลย เออ กูนึกว่าจะมีตบกันแล้ว
เราก็ต้องบอกว่าเขาค่อยๆใจเย็นคนไทยคุยกันได้ครับ
คุยกันได้เขาคุยดีเขาก็คุยกันดีๆแหละ
ที่ไปอ๋อได้
สถานที่เป็นแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวปีหน้าคุยกับทางคณะเจ้าภาพครับเดี๋ยวว่าจะ ย้ายที่ให้กว้างหน่อย
ไปตรงไหนอ่ะ
นู่นเลยกลางทะเล ถ้าไม่แม่ลอยคอ
เนี่ยพี่พอเองกอดปุ๊บ
มันจะได้จบปัญหาเรื่องเสือ
คือเล่นเสร็จแล้วก็ลอยท่อไปด้วยเลย
ไอ้นี่พ่อมึงยังอยู่
เนี่ยปึ๊บต้องแก้กันนะครับก็
พอแล้วแหละ
สถานที่มันคับแคบ นะครับแล้วก็ไม่มีที่อยู่แล้วก็กำลังใจมีมากมายขอบคุณนะครับ ก็ ข้างไหนถ้าเกิดว่าใครปูเสื่อก่อนแล้วโดนถล่มเสือไปก็ใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็บางทีลมมันพัดไปชาวบ้านคนอื่นเขาเลยเป็นอะไรลมมันพัดไง
แล้วบ้างไงอ่ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
ลมพัด
เรารอออกอีกทีตอนไปเข้าเมืองเลย
กำลังหยิบไฟไปตกใจไฟแทบร่วง อ๋อคุยกันคุยกันนี่คน เรื่องคนคุยกันเสียงดังไง
นะครับ
เอาล้อเล่นนะครับสนุกสนานกันไป
หิวเขาหิวเขา
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณเจ้าภาพคู่คืนด้วย
แจ๋วเลยที่ให้รางวัลมา ด้วยมีน้ำจันทร์มานั่งคู่เลย นะครับผมครับคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ฉันไอ้เกดลูกแม่กาบ ไอ้ไก่แล้วก็น้องๆที่เป็นเพื่อนเป็นสมุน ไปไหนมาไหนไม่มีใครไม่รู้จักเฮ้ยแถวนี้นักเลงหัวไม้เว้ย
นี่ถามจริงเหรอ ถามจริงๆจากใจเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมมึงไม่ถูกกับน้องกูวะ
เฮ้ยมันเป็นพี่กู
เป็นพี่หรือเป็นน้อง
ไอ้แก้วเป็นพี่กูมันส่งก่อนกูไง ถูกไหม อย่าถามที่กูละงงเรื่องเสืออยู่ ไอ้แก้วเป็นพี่กู
ทำไมมึงไม่ถูกกับพี่มึงกูไม่ได้เล่นนานสันดาน ทำไมมึงไม่ถูกไอ้แก้วพี่มึงวะ
ไม่รู้เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
นี่
อ๋อไม่ทันแล้วค่ะน้องเบล
เป็นพี่น้องคานตามกันมาเลย
เออ
นะแต่มันเหมือนไม้เบื่อไม้เมาเจอหน้ากันไม่ได้
เติมกำลังใจให้ป้าได้นะ
นี่กูคิดแบบนี้เลยนะ
ป้า
กูเนี่ยสวรรค์ตกมาเกิด
เออ
นรกส่งไอ้แก้วมาเกิดตามอีกอะ
แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ไอ้แก้ว
หน้าจอเรียบร้อยแล้ว
มันจะบวช
รู้สิวะ แหมก็อยู่วัดมันท่องผ่านนะ
เออไม่เหลือ
กูอยากรู้ว่าจะท่องได้หรือเปล่า
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีให้มอง
เฮ้ย วันนี้เนี่ย
อัดหน้าจอเรียบร้อย
ว่างๆอ่ะอยากหาอะไรกระแทกปากหนักๆหน่อย
อัดจอเข้าใจ
ไปกวนตีนแม่งที่วัดเลย
โอ้ 32,000 ตอนแล้ว
กูอยากไปกวนตีนมัน เออ
เขินนะมันเล่นไม่ออกตัวเนี้ย
เอา ไปถ้างั้นไอ้น้องเดี๋ยวไปวัดกันชวนไอ้แก้วไปช่วยตี
มันใกล้เกินอ่ะแล้วมันทำตัวไม่ถูกไม่กล้ามองข้างหน้าเลยสังเกต
เอาเรื่อง แหกปาก
ถ้าดูในคลิปนิวจะไม่มองออกข้างหน้าเลย
อยากมีเรื่องมันเอง
กลัวพอไปแบบ
ทำไม
หันมาปุ๊บแล้วสบตาคนดูแล้วแบบ เราจะทำหน้าไงวะผมมันใกล้จัด
เดี๋ยวมึงได้อะไรกระแทกปาก
ขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับทุกคนครับ
ไป
รักทุกคนนะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงนะครับ
กูเล่นไอ้แก้วเพราะกูเกลียดเหมือนตัวเสนียดไม่อยากมอง
เดี๋ยวนิวจะต้องขออนุญาตพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนแล้วกัน
ไม่นับเป็นพี่เป็นน้อง
นะเดี๋ยวนิวกินข้าวแล้วเดี๋ยวมีออกอีก พอออกอีกแล้วก็ยาวเลยนะฮะ
อยากลองดีไป
ก็ ขอให้พี่ๆแข็งแรงทุก
ที่วัด
รู้ว่าเจ้า
คนนะ
เก่งกับเจ้าแก้วเป็นพี่น้องแต่ว่า
ขอบคุณกำลังใจด้วยวันนี้ได้ 75 พวงโอ้โห
นิสัย
ยังเติมทันอีกเนาะ
แตกต่างกันมาก ลูกรักลูกชังเป็นกันมาอย่างไร
เนี่ย
สำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับ พระเอกผู้นำทีมงาน
เติม 25 พวงครบ 100อุ้ย ครบ 100 ขอบคุณครับ
พระเอกสอน ลูกท่าเรือ
ขอให้พี่ชายร่ำรวยนะครับ
ทายาท ของ
ให้นิวมา 25 พวงขอให้คืนกลับไป 25 ล้านส่วนพี่ๆท่านไหนที่ให้นิวมา5
คุณมนรักและคุณดวงแก้ว
พวง 10 พวง
คืนนี้
ก็ขอให้คืนกลับไป
รับบทเป็นเจ้าแก้วฝากความรักไว้
5 ล้าน10 ล้านนะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
กับพี่น้องด้านหน้าเวที เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง ฝากติดตามซีรีส์พระเอกศรรามไว้ด้วยนะครับเพชรเมืองกาญนะพี่น้อง
เดี๋ยวนิวขออนุญาตนะ ปิดไลฟ์ก่อนสู้ๆครับ
ทางช่อง 7 ครับ ซีรีส์ของพระเอกศรราม
บ๊ายบายสวัสดีครับสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะครับ
และติดตามไว้ด้วย
โดนจำกัดอีกแล้วอ่ะ
อีกสองดาวตลกในทีมงาน น้องเวว่าจากบ้านสามปอ